ถ้าวันนี้ครับไม่ว่าคุณเองจะทำอาชีพอะไรเองก็ตามและคุณเองยังคงทำงานหนักรวมถึงพ่อบ้านแม่บ้านแม้กระทั่งนักศึกษาที่กำลังเรียนหนักๆอยู่จนเวลาทั้งหมดมีน้อยมากแต่ต้องการสร้างรายได้ในเวลาอันมีน้อยนิดครับถ้าคุณกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่และมีความต้องการแบบเดียวกันครับดูคลิปนี้ต่อให้จบครับเพราะวันนี้ผมจะพาพวกเราไปรู้จักเรื่องของการสร้างรายได้จาก Affiliate ในวงการการเงินครับปกติพวกเราเองก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วจากการทำตะกร้า TikTok Shopee Lazada ซึ่งหลายคนอาจจะมีประสบการณ์อยู่แล้วหรือกำลังสนใจวันนี้ครับนี่คือผลลัพธ์ของรุ่นพี่ครับ ใช่ครับเขาใช้ระยะเวลาเพียงแค่3 เดือนเดือนที่3เท่านั้นเขาสามารถแตะเป้าหมายตรงนั้นได้ครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องการอยู่หรือเปล่าในการใช้เวลาอันน้อยนิดครับแต่ได้ผลลัพธ์ที่มากซึ่งคุณอาจจะกำลังกังวลอยู่นะครับว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยนะฉันจะทำได้หรือไม่บอกตรงนี้ได้เลยครับคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรทั้งสิ้นเพราะทางเรามีพี่เลี้ยงมีครูคอยสอนให้คุณสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ทันทีครับช่องทางแรกถ้าเข้ามาเรียนรู้เรื่องของ Affiliate Marketing ในวงการการเงินของตลาด Binary Option ครับคุณจะสามารถสร้างรายได้ทุกๆวันได้จากการเทรดหรือเข้าไปทำกำไรของคุณเองในแต่ละวันโดยมีเครื่องมือช่วยเทรดให้คุณกดเพียงแค่สัญญาณขึ้นลงถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์คลิกเมาส์เป็นคุณก็สามารถทำได้หรือมีสมาร์ทโฟน1อันที่คุณเล่นอยู่แล้วและใช้มันเป็นครับคุณก็สามารถทำกำไรและสร้างรายได้ทุกวันได้ครับนี่คือตัวอย่างผลลัพธ์ของทุกคนในกลุ่มครับ และไม่ต้องกังวลครับเรามีการสอนตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นที่ไม่รู้อะไรเลยจนสามารถคลิกและทำกำไรได้ง่ายๆรวมถึงมีโค้ชนำเทรดตลอด7วันมากกว่า20รอบให้สามารถเข้าไปสร้างรายได้ประจำวันแบบจุกๆกันไปเลยและไม่พอครับ Sigzy เรายังมีเรื่องการสอนในการสร้างรายได้จาก Affiliate Marketing ครับซึ่งเป็น Digital Product เครื่องมือช่วยในการเทรดให้กับนักลงทุนครับซึ่งตัวนี้เป็น Niche Product ครับที่จะทำให้ทุกคนสามารถทำกำไรได้และแน่นอนครับเมื่อ Product เป็น Digital Product และเป็น Niche Product ด้วยครับพวกเราทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อก่อนถ้าเราอาจจะค้าขายออนไลน์หรือทำอะไรกลุ่มออนไลน์เราต้องสต็อกสินค้าแพ็คของส่งของมันมีขีดจำกัดหรือแม้กระทั่ง Affiliate ที่ภายในประเทศครับแต่ Product ตัวนี้คุณสามารถทำตลาดได้ไกลได้ทั่วโลกเลยโดยไม่มีขีดจำกัดเพราะไม่ต้องติดเรื่องการจัดส่งสินค้าอะไรก็ตามและไม่ต้องกังวลครับเรามีครูพร้อมที่จะสอนให้เราทุกคนนะจับมือทำตั้งแต่ต้นยันจบจนเกิดผลลัพธ์ที่ท่านได้เห็นเหมือนพี่ๆทุกวันนี้ครับ ไม่ว่าท่านเองจะอายุเท่าไหร่ครับไม่ว่าท่านเองจะทำอาชีพอะไรไม่ว่าท่านเองจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือนักศึกษาที่ยุ่งมากๆเกี่ยวเรื่องการเตรียมตัวสอบอะไรต่างๆครับเราใช้เวลาเพียงน้อยนิดก็สามารถทำให้คุณเองสร้างผลลัพธ์ได้ถ้าพร้อมแล้วนะครับรีบลงทะเบียนมาตอนนี้เดี๋ยวพี่เลี้ยงจะแนะนำให้ว่าทำอะไรอย่างไรบ้างกดลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวไปเจอกันและใช้เวลาอันน้อยนิดมาสร้างผลลัพธ์ที่คุณต้องการกันได้เลยนะครับ